แท้จริงสืบทอดตระกูลเจ้าไม่เคยโอ้อวด เปิดภาพจี๋ สุทธิรักษ์ ตัวจริงหน้าฟ้าประทาน สะกดสายตาคนทั้งตลาด โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับจี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร นักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่กำลังมาแรงมากๆ มีผลงานมากมายหลากหลายด้านให้ได้ติดตาม และไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับตลอดทาง อย่างล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ประสบการณ์ เมื่อเจอหนุ่มจี๋ สุทธิรักษ์ตัวจริง ต่างก็บอกว่าหล่อมาก จี๋ สุทธิรักษ์ เบ้าหน้าฟ้าประทานสุดๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาไปส่องความหล่อของหนุ่มจี๋ สุทธิรักษ์กันแบบจัดเต็ม และหากใครอยากติดตามผลงาน ชมความหล่อกันเรื่อยๆ สามารถติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวหนุ่มจี๋ไว้ส่องได้เลยจ้า @จี๋สุทธิรักษ์